สวัสดีครับพบกับ KEN WANNA GROW ครั้งครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สวนมะยงชิดที่ตำบลบ้านถิ่นอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ มาเก็บมะยงชิดกันนะครับ ที่สวนของครูธัญญานาถนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามี มะยงชิดอะไรบ้างกี่พันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โจดาครับอุปกรณ์พร้อมยัง มีตะกร้าแล้วมีนี่เนี่ย
ไก่
กรรไกรป้าไปเลย
อ่าเร็ว ตะกร้าแค่นี้พอไหมเนี่ย ก็ดูลูกของเธอสิมะยงชิดอะลูก
อันนี้พันธุ์อะไรนะครับ
พันอะไรนะพันอะไรนะบอกหน่อย
อันนี้พันธุ์แม่ย่า
พันธุ์แม่ย่าครับมาจากสุโขทัยครับ
ไม่ยาก
จากสุโขทัย
ตัดยังไงคะตัดยังไง
สดจากไร่ไม่จากต้นเนี่ย
อ่าครับ
ตัดต้องเสร็จเอาต้องเอาติดขั้วประมาณสักสี่ถึงห้าเซน
เออ
ติดขั้วติดไอ้ใบมันสี่ห้าเซน
ต้องดูลูกลักษณะ
อ่าสีเหลืองเหลืองเข้มอะเหลืองเข้มอะ
แบบนี้ครับ สีเหลืองเข้มๆครับ
นี่สีเหลืองเข้มๆนะมันจะมี เนื้อมันจะเหลืองเข้มอมอมส้มๆ
อืม
ถึงจะหวานอร่อยหวานกรอบ
อันนี้ปลูกกี่ปีแล้วครับ
ประมาณสิบปีครับสิบปี
สิบปีเลย
เอ้ยเยี่ยมได้ไหม
ออกทุกต้นน่ะออกทุกต้นเลยอ่ะ
อ่านักหนูต้องมีขั้วนะ
ดูสดใช่ไหมคะดูสด
อ่าดูสด อ่า ไปบุญ เดี๋ยวกันไกลตัวนี้ตัดไม่ได้ไม่ไม่ไม่คมอะหนู
อืม
มันก็จะบวกลบกันน้อยผม
อืม
ลูกเล็กก็มีบ้างผสมกันไป แต่ส่วนมากถ้าตามทฤษฎีเขาอ่านหนังสือเขาบอกว่า หยิบประมาณหนึ่งสองลูกเขาก็จะจะตัดให้มันเหลือประมาณนั้น ทำออกเยอะนี่ทฤษฎีของเราเยอะนะ
อ๋อหมายถึงว่าหนึ่งช่อนะครับ
อ่าหนึ่งช่อต่อหนึ่งถึงสองลูก
อ่าให้ให้เหลือ
จะได้ลูกใหญ่
หนึ่งสองลูกลูกมันจะได้โต
ประมาณหนึ่งถึงสอง
อ่าลูกจะได้โต
แต่ของเรานี่บอกลบก็เลยสามก็มี สามบ้างสี่บ้าง
ที่บ้านเรายังไงนะ มันออกมาไม่กล้าเด็ดไม่กล้าอะไรสักอย่างกลัวกลัวไม่ได้กิน ที่จริงเขาจะออกเขาให้ให้เด็ดออกนะครับ เพราะว่ามันลูกมันจะได้โต
สองลูกสองลูกอยู่อย่างเงี้ย
ลูกใหญ่
โอ้ ใหญ่มาก
แฟตมีมีอยู่มีอยู่ อ่ามีอย่างลูกเล็กเอามามาทางนี้ทางนี้
แม่ค้าคนนี้ครับ คุณแบบนี้ขายสุวรรณบาท
อ๋อ
สุวรรณเขาเรียกว่าพันธุ์อะไรนะ สุวรรณ
สุวรรณบาท
สุวรรณบาท
อันนี้ไม่ย่าอยู่อันนี้ไม่ย่าอยู่ใช่ไหม
ที่สวน อ่า
การให้น้ำก็ให้อยู่นะอืม
ผมเนี่ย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 ครับ ไม่ยาก
เบอร์ไลน์มันมีเบอร์ไลน์กับตัวสวย
ตัดตรงนี้ตัดตรงนี้เออตัดตรงกว่าเออเออประมาณเอออย่างเงี้ยแหละ
เราก็ไม่รู้จะไปตัดไงเอาลูกเนี้ยน่าจะตัดได้แล้วพี่ นี่นี่นี่
อ่าอ่าตัด
นี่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 
ประมาณสี่ถึงห้าเซนอาจารย์
โอ้
เนี่ย
ต้องติดใบด้วยจะสวย
อ่าที่ใบเนี่ยมันจะ
อ่าต้องติดใบ
สวยโอ
ดูสด
ด้วย
้ยคนถือก็สวย
อ่า
มันรู้สึกต้องการความสวยเนาะ
ใช่
ตัวใหม่ๆนี่รู้รุ่นขนาดนั้นกว่ามันอันนี้นะ
ไอ้ที่มันมีจุดจุดจุดแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นโดนแมง
อ๋อนี่มันหวานฉ่ำ เนี่ยอันนี้ถึงถึงถึงเวลาเก็บได้ละ คือคือมันฉ่ำอ่ะนี่นี่หมุนหมุนนี่เก็บได้หมดแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ยมันฉ่ำมันฉ่ำ
นี่สังเกตสังเกต
อืม
หน้าคุณฟินมากเคน
ตอนที่เราไปสวนลุงอำนาจนะครับเขาต้นใหญ่เนาะเขาเขาสูงอันนี้แต่
อ่าต้นใหญ่ยิงยิงใหญ่ยิงยิงลูกเยอะเลย
ที่ลูกลูกใหญ่ด้วยเนาะ
ใช่ใช่
เพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์กว่า
แต่นี่
คือหากมันจะไปกว้าง
อ่า ตอนนี้สี่ปีแล้ว
อืม
หวังว่าบ้านเรา <laughs> อีกสี่ปีไม่ใช่
ก็เป็นความสุขของครอบครัวนะดูดิอ่า
แต่ก่อนนะพี่นะเรื่องของเรื่อง
มาช่วยกัน
พอดีไปตรวจ ตรวจแล้วก็แวะคุยเขาไปเขาบอกว่าอ่าเขาก็แนะนำบอกว่า เออเอาเอาลำยุงมาปลูกพี่ เผื่ออีกหน่อยพอเกษียณจะได้กินวันนะแล้วก็
อืม
ซื้อมาสี่ห้าต้นเสร็จแล้วเอามาก็ รวบรวมมาทีหน่อยแล้วหน่อยก็มาปลูก ฟังพูดเป็นคุณเก้าครับฟังนี่เป็นไม่ยาก
อืม ใช่ดูแม่ย่ามันจะกลมๆเนี่ยกลมๆกลมๆ
อันนี้พันธุ์ไม่ยาก
แต่คุณเก้ากับลุงใจนะเป็นธรรมดานะ
มีสามลูกแล้วเนี่ยอืมฟินฟิน
อ๋อนี่ อ๋อ
อืมขอดูหน้าหน่อยว้ายแตก
แต่นี่มันแตก นี่มันแตก แตกก็ทิ้ง
อืมความดกความดก
เราต้องดูที่มันสีอะไรนะ สีออกยังไงที่มันสุกอ่ะอ่าสีมันออกส้ม
โอ้ตรงนี้ไม่แตก สีออกส้ม
สักแป๊บนึงได้สักกิโลนึงแล้วเนาะกิโลนึงละ
ๆมันต้องอันนี้เอาไหมอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันหวานก็
อ่ามันหวานแล้วที่ที่ที่มันออกแบบนี้
ความหวาน
แต่ไม่สุก
นะมันหวานแล้ว เนี่ยเนี่ยน้ำยางหวานเนี่ย
มา โอ้
เลือกเอา เลือกเอาตามสบาย
โห
ไหน
ได้ไหมโอ
ไม่ได้อัน้นี้ก็สดนี่ไอ้ไม่ใช่อันนี้ก็สุกแล้ว
ดกจริงๆเลย
คุณเก้ากับมายามันดูคล้ายๆคล้ายๆกันเหมือนกันนะ คุณเก้ามันจะยาวไอ้มายาจะยาวเนี่ยไอ้คุณเก้ายาว
อ่า อันนี้อันนี้ไม่ยากแล้ว
ไม่ยากไม่ยาก อันนี้ปลูกด้วยการวางนะ
มันกลมๆไหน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 
ดิ ปลูกปุ๊บมันน้อยเดียวละ
ไหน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 
วางแล้วก็เอาบล็อกเอาบล็อกมา
โอ้
มีมีสี่เลาะเลยก็แล้วก็เอาดินกบเนี่ยลอยลอยคือว่า
นี่คือสวย
อากาศมันมันร้อนให้น้ำไปหนึ่ง ทำให้น้ำมันต้องพุ่ง
โอ้ลูกใหญ่มากเลย
เขาวางแล้วก็ เขาอาศัยว่าปลูกก็เขาก็เอาขี้งัวเขาใส่
อืม
เอาเอาเอาหญ้าเนี่ยเขากรอบกรอบไว้เนี่ย พอห่างไปมันจะไปทางข้างได้เนี่ย
เพราะนั่นต้องปลูกแต่ต้องคุดอะไรอย่างว่าถุงถุงมาที่ไหนแต่คุดประมาณนี้
ก็ได้อยู่
อืมก็ได้ไม่ได้ลึกนะ
เออหมอกหมอกขอบหมอกขอบถุงนี่นะ
ครับ
ก็ได้ ถ้าถ้าถ้าว่าดินแถวนี้มันดินดีก็ไปร้อยน้อยก็ได้ มันพอมาพออันถุงเก้าหรอ
นี่ไม่ยากพันธุ์
ไม่ยากนี่ไม่ยาก
จากสุโขทัยนี่พันธุ์ทูลเกล้า
ดูก็กัน
ส้มโอก็มีเหลืออยู่หนึ่งลูก นี่ส้มโอ
เก็บไปดูที่
ส้มโอเหลืออยู่หนึ่งลูกแต่ยังไม่แก่น่าจะยังไม่
เก็บหลายแล้วนะ
อืม
แก่
ร่วงหมด อืม ไอ้ยา
ประมาณบอกว่าประมาณเนี้ย เอาโลละปฏิปีแล้ว
อืมนี่พันธุ์อะไรนะ
ทูลเกล้า
นี่คุณคุณเก้าค
ทูนุเก้า
ณเก้านี่ยาวๆกว่านิดนึง
อืม
อ่า จะเลื่อมๆกันนะคล้ายๆกันนะ อ๋อคุณเก้าเออมันจะเลื่อมๆนิดนึง
จะเห็นความแตกต่างไหม
ใกล้เคียงมากเลย
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
อืม แต่กินนั่นแหละ
อืม แต่ที่กินอันเนี้ยเราว่าเม็ดมันจะรีบกว่าเนาะไอ้พันธุ์เนี้ย อย่างก็ไม่ยาก
อ่า ผมก็ก็ไม่ยากนะเอ๊ะพี่ว่าเหมือนเหมือนกันเนาะ
หรือว่าบ้านเรามันเม็ดใหญ่พันดูเม็ด
เออ
อ่า
ปูดเอาก็เม็ด
ทางปีสมัยเพชรเม็ดน้อยเนี่ยที่มันเอาจากของแต้มาเนาะมันจะลูกน้อยแต่เม็ดไหนน้อยนะ
อ๋อ ที่บ้านนั่นได้ทุนเก้ามาสองเก้า
อืมโอ้โหลูกใหญ่
ปีแรกออกซีปีนี้ได้สิบแกน แต่แกนน้อย มันกำลังเข้าน้อยเนาะ
อืมเก้าน้อยเออเออ อ้าว
ไอ้ นี่
โอ้โหมึงก็ได้เยอะนะเนี่ย
อ่ะปนกันอ่ะ นี่ได้เปิดไฟใส่ก็เจ้า
นะเราเจอนี่ครับอันนี้คือ ที่ดักแมลงวันทองใช่ไหม
เออนี่ดักแมลงวัน
อ่า
เขาเรียกว่าสารสตูจินอน แต่ขวดมีอยู่ ปีนี้บุกใครมีฮะแมงสตูจินอน
ด้านนี้จะเป็นพันธุ์ทูลเกล้าครับ
อ่าคุณเก้า
เธอที่แกนแตก
คุณเก้ามันโบนะเนาะ
อืม
โบเหมือนกันนะยาวนะคุณเก้ายาว อันนี้แต่อันนี้แต่ อันนี้แต่พันนพคุณอันนี้หวานนี่หวาน นี่ลูกหวาน
แล้วมันต้นเดียวกันกะ
ปีปุ บอกว่าปีปุแงบ่ได้
อ๋อสองพัน
อันนี้ หวานอันนี้นนนนพเก้า
นพคุณอ๋อนพ
นพเก้าอีเนาะ
นพเก้า
นพเก้า
อันนี้พันนพเก้าก็เป็นมะปรางหวาน
แต่มัน มันหากมันกำลังจะบ่อนี่แต่
อืม
อายุน้อยอยู่ ปลูกเองไว้ อ่ามาเข้าลมก่อนฮะละ
อันนี้เป็นมะปรางหวานครับ พันสุวรรณบาทอีกอะฮะ
ต้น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 
ต้นไหน
ต้นต้นต้นนี้สวรรณบาทในลูกจะยาวเนี่ย
ต้นนี้เหรอ อันนี้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้อันนี้วันสวรรณบาทเนี่ย
อ๋อ อ๋อสุวรรณบาทเป็นมะปรางหวานเนาะ
สายพันธุ์มาจากอุตรดิตถ์
อืม
มันจะยาวๆรีบๆตัวนี้นะ
อืม
สวรรณบาท
คนก็
เดี๋ยวเรามาดูครับเปรียบเทียบรสชาติระหว่างสองสายพันธุ์นี้นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ทูนเกล้านะครับ ส่วนอันนี้เป็นพันธุ์แม่ย่านะครับ ว่ารสชาติจะแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับ บอกก่อน ถ้าถ้ากินทั้งเปลือกก็ได้ใช่ไหม
ได้กินข้าวเปลือกก็ได้
เปลือกก็ได้แต่มันจะคันคอหน่อยเนาะ
มันจะเป็นฝุ่น
มัน
ฝุ่นละออง
มันผมว่ามันเป็นยางอ่ะยางแล้วมันทำให้คันคอ เห็นมะยงชิดนึกถึงอะไร
ข้าวเหนียวมะม่วง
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 ข้าวเหนียวมูน
มีมะม่วงไอ้ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมูนมะยงชิด โอ้แต่เคยทำก่อน
แล้วแม่ซื้อกับข้าวเนี่ย
ตอนนี้ร้อยแก้วเยอะนะ
เฮ้ย
มะยงชิดร้อยแก้วเยอะนะ
ขนมไอ้อะไรนะเขาเรียกกันนะ
อ่ะ ข้าวเหนียวมูนอ่ะ
ข้าวเหนียวมูนมะยงชิดเนี่ย
เรากำลังจะลอง
อร่อยนะ
เออเออลอง
เรากำลังจะลองว่าเราก็จะคว้านอ่ะ
อืม
อ่า
คว้านคว้านแล้วก็เอาข้าวเหนียวมูนเขายัดใส่ข้างในอ่ะ
อ่าอ่า
กำลังคิดจะลอง
เจ้าของสวนห้ามนั่งไปทำงานต่อ
โอ้บ่ได้ <laughs> เอ็งเปิดน้ำใส่อันเก่ามาส้มโอให้หน่อยนะ
แล้วแต่กะควานแล้วก็เอาข้าวเหนียวมันย่าเป็นกำเป็นกำเนี่ย
อ่า
โอ้ยย่าขายเลยไปแล้ว
อ่า แค่นี้
นอกจากยังมีภาพในหัวเนี่ยภาพในใจว่าอ่าอย่างก็ ข้าวเหนียวมูนมะยงชิดแล้วเขาเอาข้าวยัดเข้าไปแล้วก็ เหลืองๆแล้วก็นี่นะราดด้วยกะทิตังบนแน่นอนแม่มคำเป็นคำเป็นคำอ่ะ
อ่า
อืม
อืม
<laughs> วิถีคนอ้วน
เอาไอติมไหม
อืมอุ้ยถ้ามีไอติมด้วยนะ
เอากินก็ดี เนาะ
เอาไหม
เขาไปทำเป็นน้ำใช่ไหมเขาทำน้ำเลยเนี่ย
ทำสวนแบบสมบูรณ์แบบเลยนะ
เนาะ
อืม
อืม ปั่นมะยงชิด
เนาะ
ทำทำ
เออ
แก้วละ
เค้ก
เรา
ห้าสิบ
ก็ได้ยะ
เราทำเรา
บาท
ทำเค้ก
ทำให้ครบวงจรเลยดีไหม
เนาะอืม
ทำเค้กมะยงชิดอ่ะ
เออเออ
อืม
เคยทำเคยเคยให้พี่มิว
เอาละ
อืม
ทำ
มา
กะลำดี
เรามาดูนี่พันทุนเก้านะครับ กินเลยเนาะ อื
<laughs>
ม
เป็นไง เป็นไง
หวาน อมเปรี้ยวนิดๆมีเปรี้ยวนิดๆนะครับ
อืม
อืม
ก็อมนิดอืม
เนื้อจะ มันกรอบอะเวลามันเขาเรียกมันกรอบเนาะ
อืมเจ้าจะเนื้อหวานเปรี้ยวนิด
อืม
อ่าล้างปากก่อน
กรอบ
เอาแก้วส่วนตัวมาพ่อ
อันนี้ อันนี้คืออันนี้อันนี้คือ มะยา
อันนี้
ไม่ยากไม่ยาก
มะยาจะพุ่งน้อยแต่มันมันนี่
แล้วสุวรรณบาทอะทำไมไม่ชิมด้วยอ่ะ
มันนวล เออ
อันนี้หวานหวานฉ่ำกว่า ไม่ยากจะหวานฉ่ำกว่า
เนื้อมันนวลไหม
อืม อันเนี้ยเนื้อเนื้อจะแบบเรากินแล้วมันกรอบแล้วก็
ละเอียด
มันจะมีอมเปรี้ยวอ่ะมีเปรี้ยวนิดๆแต่อันเนี้ย หวาน
ละมุน
อืม
เนื้อละเอียด
เนื้อละเอียด อันนี้ถ้าใครชอบแบบ เปรี้ยวๆหน่อยๆอันนี้น่าจะตอบโจทย์เนาะ
อันนี้คือ
ศูนย์เก้า
ทูนเก้า
เออ
ทูนเก้า แต่ถ้าใครชอบแบบ หวานขึ้นมาอีกหน่อยนึง ไม่ยาก
เนี่ย
ใครชอบหวานเลย
หวานเจี๊ยบเลย
ใครจะหวานหวานหวานเนี่ยสุวรรณบาทอันเนี้ยหวานแน่นอนไม่ต้องชิม
ลูกมันจะเรียว
อ่ามีมีสองพันนะครับเมื่อกี้ กับอ่าอันนี้ก็เป็น มะปรางหวานนะครับสุวรรณบาท จะลูกเรียวๆแบบนี้นะครับอันนี้พันนพคุณนพเก้าหรือนพคุณก็ นพเก้า
ๆไปบุญนบอะไร
อันนพเก้า
มันไม่รู้
พันนพเก้าพี่ทีพเจ๊ก็
ต้องหาพ่อ หายไปแล้วพ่อ
นพพันนพเก้าเจ้าครับ ครับ อ่าอันนี้พันนพเก้านะครับอันนี้พัน สุวรรณบาทนะครับ
สรุปแล้วมีสี่สายพันธุ์
อันนี้ อันนี้ตรงนี้มันจะหวาน เนาะตัวอีกทีนึงถ้าใครชอบแบบอมเปรี้ยวนิดๆนะครับก็แนะนำพันทุนเก้าอันนี้ครับพันทุนเก้า
ลูกใหญ่มาก
นะครับตอนนี้ลูกใหญ่นะครับพันทุนเก้าถ้าใครชอบหวานขึ้นมาอีกหน่อยนะครับผมว่าอันนี้นะครับ พันแม่ย่า
มันมะยมมะยม
อุ้ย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  <laughs> พันแม่ย่าถ้าใครชอบหวานเลยนะครับก็คือพัน สุวรรณบาท สุวรรณบาทกับนพเก้านะครับอันนี้ลูกเล็กหน่อยนะลูกเล็กหน่อย ครับมะปรางในส่วนนี้ครับก็มีตั้งสี่สายพันธุ์นะครับเลือกเอานะครับว่าเราชอบแบบไหนนะครับ สนใจก็ มาเที่ยวกันที่บ้านถิ่นนะครับ เข้าบ้านถิ่นในนะครับ พบกับเจ้าของสวนได้นะครับ ใจดีซื้อหนึ่งแถมสามนะครับ <laughs> นะครับเราพบกันใหม่นะครับอยู่เรียนรู้กับครูเคน KEN Wanna Grow แล้วเราจะโตไปด้วยกันนะครับ ครูแหม่มกับไปติ๊กติ๊ก
อะไร
อืม อันเนี้ยบ่ชอบ เพราะมันหวานเกิน
มัน